สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับ เริ่มต้น พ.ศ. ใหม่ครับ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนนะครับ พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวยนะครับ สิ่งที่บ่ดีให้ผ่านไปกับปีเก่านะครับ ปีใหม่ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ให้ได้โชคให้ได้หมานนะครับ เอามื้อนี้ครับ พาเดินทางมาหาช่างคม มาให้ย้ำให้ก่อนออกนะครับ มาสวัสดีปีใหม่พร้อม ไปทางไหนล่ะคุณแม่ สวัสดีปีใหม่ครับแม่ <laughs> ฟ้าวแลน มาสวัสดีปีใหม่ช่างคมนำ สวัสดีปีใหม่ครับคุณแม่ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับช่างคมครับ
ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ เอฟซีทุกคน
ผ่านไปอีกปีนะพ่อสัง
ขอให้ โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยรวยไปกับช่างคม
สาธุ สาธุ สาธุ
สวัสดีปีใหม่พ่อช่างคมค่ะ
พ่อช่าง
สวัสดีครับผม
ยับไปจักหน่อยพ่อช่างนั่งนำกัน
สวัสดีค่ะ คุณยาย
โชคดีปานยัง
มาคุณแม่ สวัสดีปีใหม่คุณแม่ มาพี้ มาพี้ คุณแม่ทั้งพี้ สวัสดีปีใหม่คุณแม่
โอ้ย มาหาจะไปหากินเหล้า
โอ้ สั่งว่าแท้เนาะ
ยังไหวอยู่ติคุณแม่
ครับ
โอ้ พู้นน่ะ เออ เศร้าขวด
ว่าสองขวดอยู่หั่น
พู้นน่ะ คุณยายแข็งแรง
ยาย
จนขับเลย
ยายเล่าข้อบ่
เออ ยายเราแน่นอนอยู่แล้ว
เทศกาลเนาะ
ครับผม
พ่อช่างมาธรรมดาเนาะคุณยายเนาะ
ครับ
สังสรรค์เทศกาลท่านผู้ชมคุณยายเพิ่น
บ่ว่าเทศกาล บ่เทศกาลก็เอาอยู่สั่นเนาะ
<laughs> เอาบ่แม่นแต่เทศกาลเท่านี้ เอาตลอดแม่นบ่คุณยาย ตลอด สู้ตลอด เอานี่ละ
ตลอด
คุณยาย
ซุมรอบเขามันเป็นเสร็จละ
<laughs> หังจะแข็งแรง หังจะแข็งแรง สาธุนะคุณยายเด้อ ปีใหม่ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย เอามื้อนี้นะครับ งวดมาหาช่างคมเพิ่นหลายรอบแล้วละ
ครับผม
มาให้ย้ำให้ก่อนออก
ครับ
เป็นจังไดมื้ออื่นเลยเนาะ
ครับผม
มื้ออื่นวันที่ 2 มกราคม 2568 มื้ออื่นก็ออกแล้ว
ก็
นะครับ
อย่างเพิ่มก็มีความฝันล่ะครับ
มีความฝันเพิ่มบ่
ครับผม
เอาเล่าให้เอฟซีฟังก่อน พ่อช่างเขียน เออ
ฝันว่าไปตัดตอเฟียงสิไถถมเฟียงนะ
ครับ
ไถกบหญ้า กบเฟียงว่าง่ายๆ
ค่ะ
เออ ผมก็เลยเครื่องตัดหญ้าไปตัด ตัดมันก็น่าให้นี่มันเป็นหยังมันคืออันตอเฟียงมันคือมีแต่หญ้าหลายแท้
ครับ
สิไถถมข้อมันตายอยู่นี่มันก็น่า ซุ่มผือซุ่มหยังหั่นดอกผมเลย
ครับ
ไปเป็นแบบนี้
เออ บาดนี้ก็เลยฮู้เมียขึ้นมา ฮู้เมียเลยบาดนี้ เออ โอ้ ยังอยู่ มีคนโทรมาหาผม ผมก็เลย โอ้ย รับโทรศัพท์ก่อนนะเนาะ ผมก็เลยละสิเอาหางหมายเลขโทรศัพท์แล้วลง
เอา
ความฝัน
คือในความฝัน ฝันไปตัดตอเฟียง
ครับผม
แต่ว่าพันมีคนโทรเข้ามา
ครับผม
ก็เลยคิดว่า เลขเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
เลขท้าย
ฝันส่ำนี้
ค่ะ
ครับผม ก็เลยฮู้เมีย
ก็เลยฮู้เมีย
ครับผม แต่ให้ย้ำให้โค้งนี่หยังกะ 49
49
กับ 38 นี่
49 38
ครับผม ถ้าสิให้ แต่ว่าสิกลับหัวบาดนี้งวดนี้
เอา เขียนเลขฝันให้นำพ่อช่าง
ครับผม ก็สิกลับอันนี้ละ
เพราะว่างวดที่แล้วนี่
บ่ได้กลับ
39 เนาะพ่อช่างเนาะ เน้นคัก 39 93
ครับผม เพราะว่าย่านเอฟซีหาบ่ได้อยู่แล้ว แต่ผมก็ยังหาบ่ได้
49 บ่ได้ให้กลับ
กลับ
เอาให้พ่อช่างเขียน
กลับใส่หัวลง
เขียนฝัน เลขฝันแล้วก็เขียนตัว ครับผม ตัวนั้นกลับไปกันไว้ให้ กลับไปให้
ครับ
เนี่ยพ่อช่างฉลาดอยู่เด้อ
<laughs> เพิ่นกลับเอามาครับผม
แม่น
39 เพิ่นบ่ได้ เพิ่นกลับเอา 36
308 บ่
ใส่เอาเลยแล้วบ่เฮากลับ 36
ตัวใดล่ะพ่อช่าง
พ่อช่าง เดี๋ยวหนูเบิ่งให้แป๊บนึง
พ่อช่างของเราจะเป็นเลขท้ายเบอร์โทรเพิ่น เพราะว่าเพิ่นฝันว่ามี
ครับผม
เสียงโทรเข้าแค่นั้น
ครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่พ่อ
ไอ้หลายมื้อแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยวหนูเบิ่งให้แป๊บนึง
ไอ้ แต่เก่าฝันจังซี่ก็ตุ้มอยู่เด้ เพราะว่าฝันเกี่ยวแต่กับไฮ่กับนา
แม่นค่ะ
ที่แรกว่า
308
ที่แรกว่าสิบ่ลงให้ล่ะ เพราะว่าคิดว่าจังใดก็ต้องเข้าอยู่ในชุด
อยู่ในชุดนี้ ครับ จังใดก็เข้าในชุดนี้
ครับผม ก็มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันอยู่แล้วนี่
ครับ
38 83 ถ้าซอยถ้าหยังกัน
38 ก็อยู่นี่เนาะ
ครับผม กลับหัวตัวเดียวนี่นะครับ นี่ เอาไปใกล้ๆ
เขียนนี่ เขียนกันนะครับ
เอาไว้ใกล้ๆกัน คือกลับตัวนี้เด้อครับ บ่ได้เพิ่มเลข
บ่ได้เพิ่ม
ครับผม นี่ กลับแค่หัวเลข 9 เป็นเลข 6 พอ
เอา คือว่าเน้นคัก 49 นี่ ถ้าหาบ่ได้เอา 46 ท่านผู้ชม
ครับผม เพราะว่าไอ้ผมหาแต่มื้อที่แรกก็ยังบ่ได้อยู่
เพราะว่าตอนนี้ 49 นี่ดังแล้ว คืองวดที่แล้วนี่ 39 93 สังคมก็ย้ำคัก
ครับ
จนว่าหาบ่มี
ครับ เพราะว่า
พันมันออก พันออก 63
ครับผม ชุดนี้ผมก็เน้นให้แต่มื้อเลขออกแล้วล่ะ
แม่นครับ
49 ว่าให้หาลอตเตอรี่ให้ได้
สังคม หลังออกปุ๊บช่างคมให้ปั๊บเลยครับ เพราะว่ามื้อนั้นช่างคมไปลุ้นนำบ่าวเฒ่า ครับ พอตาออกปุ๊บนะครับ วันที่ 16 เนาะ
ครับผม
พ่อช่างเนาะ
ครับ
16 ธันวานะ หลังจากออกปุ๊บนี่ช่างคมกะให้ต่อปั๊บเลยนะครับ ครับผม แล้วก็เน้นนี่เลย
ครับ
38 กับ 49
ครับผม
ให้หาลอตเตอรี่ไว้ ตั้งแต่ต่องวด
อยู่ในชุดนี้ โอ้ ดังหลาย ดังหลายคู่อยู่ครับ
สาม เลขวิ่งนี่
ครับ 3 กับ 4
เลขวิ่งนี่บ่หลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้วก็มา 3
กับ 2
กับ 2 มาถึง
ครับ
3 มาถึง 2
ครับ
เลขวิ่งพ่อช่างคมนี่ ปีที่แล้วก็เดินดีทั้งปี
ครับ
ถ้าผู้ใดมีเลขเด่นหรือมีเลขติด เอามาจับเลขวิ่งพ่อช่างได้ ถ้าบ่มักชุดที่พ่อช่างมันจับให้เนี่ย
ครับ
เลขวิ่ง 3 กับ 4 เด่นที่ 4
ครับ
นะครับ 37 38 39 47 48 49 ชุดนี้ให้ตั้งแต่ต่องวด ให้ก่อนใคร ออกปุ๊บปล่อยปั๊บ
ครับ
นะครับ
มื้ออื่นก็สิออกปุ๊บก็สิให้
ปั๊บเลย
คือเก่า มื้ออื่นบ่รอ
แต่ว่าช่างคมยังเน้นที่เก่า 38 กับ 49
ครับผม
เน้นคักๆคือ 49
ครับผม
เพราะว่า
เพราะว่ามักหลัก 4
มักหลัก 4
ครับผม ว่าอันหมู่นี้ผมว่ามันเดินยาก
เดินยาก
ครับ
สามตัวยังเน้นตัวเก่าอยู่บ่พ่อช่าง 049
ครับผม
738 เป็นตัวรอง อันนี้เป็น
ครับผม
เป็นสูตรชุด 3 ตัวนะครับ เน้นที่ 049 ตัวรอง 738 เลขฝัน 308 เป็นเลขท้ายโทรศัพท์ ครับ พ่อช่างคมเพิ่นว่าฝันได้ไปหน้าไปตัดตอเขา
ครับผม
ผมก็รอลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะ มีหยังในตอเขาในตรงหน้า สุดท้ายบ่มี
บ่มี
บาดมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น
ครับ
นี่แหละครับ พ่อช่างเพิ่นว่า คิดว่าถ้าเลขฝันก็คือเลขท้ายโทรศัพท์พ่อช่างคม 308 แล้วก็มื้อนี้พ่อช่างเพิ่นว่า นับตัวที่เพิ่นเน้นนะ 49 นะ เพิ่นว่าถ้าหาตัวนี้บ่ได้ ให้เอาตัวนี้
ครับ
ตัวใดพ่อช่าง
46 นี่แหละครับ
46
ผมบ่ได้ปักหลักเด้ กลับตัวด้วย
46 ท่านผู้ชม
ถ้า 46 บ่ได้อีกก็บ่ต้องซื้อ
เอานะครับ จังรอถ้าลุ้น
ครับผม
นะครับ มื้ออื่นแล้ว มื้อนี้มาให้พ่อช่างเพิ่นย้ำให้ เพิ่นก็ย้ำให้แล้วท่านผู้ชม บ่ได้เปลี่ยนแปลงดอกของพ่อช่าง เหมือนเดิมตั้งแต่ให้ต่องวด
ครับผม
แต่ว่าก็จะมีเลขความฝันนะครับ แล้วก็มีเลขอันนี้ให้แน่ คืองวดที่แล้ว 3993 มาหาพ่อช่างคมโค้งสุดท้ายมาก่อนออกก็ย้ำคักว่าตัวนี้หาให้ได้ เออ เนาะพ่อช่าง
ครับผม
มันหังเป็นกับ 9 เป็น 6 งวดนี้พ่อช่างเลยว่า เอ้า ดักไว้ 49 นี่ ดัก 46 ไว้นำ
ครับ
อย่าลืมกลับตัวนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ กลับตัวด้วย ถ้าถามพ่อช่างคมนี่มักคักๆนี่ ตัวใดพ่อช่าง
ผมมักอยู่เดียวนี่มี 49 กับ 37
เอา 49 กับ 37
ครับผม
38 บ่มักหรอบ่ 38
38 นี่มาเที่ยวหนึงแล้ว อาจจะไม่มา
บ่ เอามันก็ตรงกับเลขฝันนี่นำเด้ ถ้าตัดนี่สาม
ครับ
ถ้าผู้ใดมักเลขฝันตัดเอา 30 38 08 38 ก็ตรงกับที่สังคมให้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่มัก 37
ครับ 37 ยังบ่ได้อีก เบิด
37 บ่ได้ 47
ยังบ่มัก
47 บ่มักบ่
บ่
แต่ 48 นี่ก็บ่ค่อยมานำกัน บ่ค่อยเดิน บ่ค่อยเดินท่านผู้ชม ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
หาลอตเตอรี่ได้มื้อนี้นะครับ หาลอตเตอรี่ได้ ช่างคมว่าถ้า 49 บ่ได้เอา 46 นะครับ เน้นคักๆ คือ 49
ครับผม
แม่นบ่พ่อช่าง
ครับผม
ตัวรองคือ 37
ครับ
ถ้ามักตอนนี้คือ 49 กับ 37
ครับ
49 กับ 37
เพราะว่าอยู่ในชุดนี้ มันหายากไหม
ชุดนี้มันหายาก
ครับ ในชุดอยู่นี่
ครับ
หาแทบสิบ่ได้เลย ผมหาตัวนี้ก็บ่ได้อีก บ่มี นี่ก็บ่มี เอ้า ไปดังกันจังได๋
<laughs> อ่ะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะท่านผู้ชมเด้อ
ครับผม
พ่อช่างเพิ่นเน้นให้แล้ว
มื้อแลงผมก็สิไปหานี่ล่ะ มีสิมีบ่
308 ที่พ่อช่าง
ครับ
เอา ฝันว่าได้ไปตัด
ต่อเฟียง
ต่อเฟียงอยู่นา
ผมสิไถกบเฟียงมาหญ้ามันเกิดหลายอันผือหน้า ว่าง่ายๆ
ครับ
อยู่นาผม ไฮ่นะมันก็ผือหลายอีหลีบัด
ครับ
ในฝันน่ะ ผมก็เลยเอารถไถเดินตามผมเวลาไป ตัดไปตัดไปตัดแล้วแล้ว บัดนี้เสียงโทรศัพท์ผมมันดังขึ้น ผมก็เลยย่างไปรับ ก็เลยฮู้เมียมันแจ้งพอดี ตี 4 ตี
แจ้งพอดี
5 ครับ ว่าเป็นมื้อวันพระหรือวันหยังนั่นล่ะฝันนะ
เอานะครับ ขอบคุณพ่อช่างคมนะ
ครับผม
ปีใหม่สุขภาพแข็งแรง พาเอฟซีเฮงๆ ปังๆ พ่อช่าง
ครับ อันนี้ก็เป็นงวดแรกของปีใหม่
ท่านผู้ชม
พ.ศ. ใหม่
ถ้าของพ่อช่างคมท่านผู้ชม ถ้าได้เข้านี่เข้ายาว
ครับผม
นะครับ หลุดก็เพิ่งงวดที่ผ่านมานะครับ งวด ครับ นั่นก็เข้ามาสองสามงวดต่อนะครับ แต่เลขเด่นเลขวิ่งนี่เดินดีทั้งปี
ครับผม
นะครับ เอานะครับ ขอบคุณพ่อช่าง ขอบคุณเอฟซีนะครับ ให้โชคให้หมานใส่ปี 68 นะครับ เอา สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณค่ะพ่อช่าง
สวัสดีครับ ค่ะ คุณยาย
มีโชคได้หมานกันนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ